ครับสวัสดีครับ หลังจากที่เราได้เตรียมพื้นที่นะครับ วันนี้นะครับ เตรียมพื้นที่ถือว่าวันนี้เป็นวันที่สองแล้วที่เราได้เตรียมพื้นที่ ด้านที่เพื่อนๆเห็นก็คือจะเป็นทางเข้านะครับ เป็นทางเข้า ซึ่งเราเว้นความกว้างถนนเอาไว้ สี่เมตร แล้วก็แนวรั้วนะครับ แนวรั้วเหลือกั้นลวดหนาม เป็นรั้วลวดหนามนะครับ <coughs> แล้วก็ส่วนไม้ที่เพื่อนๆเห็นก็จะเป็นแนวแนวถนนนะครับ แนวหัวถนนเลย แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็น <coughs> แนวสำหรับยกนะครับ ยกเป็นคันตลอดแนวยาวนะครับ ความกว้างของคันก็กว้าง สี่ เมตรนะครับ ความสูงยกจากพื้นขึ้นมาก็ประมาณ ห้าสิบ เซนนะครับ ประมาณหัวเข่านะครับ ความกว้างความกว้าง สี่ เมตร ซึ่งตอนนี้ก็เตรียมจะยิงระดับไว้ให้รถแมคโครพรุ่งนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราวางระยะ ระยะแถวเนี่ย แปด เมตร เราก็จะได้ทั้งหมด เก้า แนวนะครับ จนเต็มพื้นที่นะครับ เก้า แนว <coughs> เราวางวางผังไว้หมดแล้วตอนนี้เหลือยิงระดับนะครับ เซอร์เวย์ยิงระดับตัวความสูงของคันดินที่เราจะใช้รถแมคโครพรุ่งนี้นะครับ <coughs> ซึ่งแถวแรกนะครับ แถวแรกก็จะห่างจากถนนนะครับ ห่างถนนแล้วก็เป็นแถวแรกเลยนะครับอืมตอนนี้ทีมงานกำลังปรึกษากันอยู่ <laughs> คือลักษณะคันก็จะเป็นคันขนานไปตามแนวถนนคอนกรีตเลยนะครับ ขนานไปตามแนวถนนคอนกรีต ซึ่งก็จะเป็นคันกว้าง สี่ เมตร สลับกับถนน สี่ เมตรนะครับ ที่ช่างจิมุระตรงยืนนั่งอยู่ตรงนั้นก็จะเป็นตีน slope ของแถวแรก หลังจากนั้นก็จะเป็นสลับเป็นถนนนะครับ เอาไว้จัดการเวลาเราตัดหญ้าตัดอะไรหรือว่ามีรถเล็กเข้าอะไรเงี้ยก็ได้ ซึ่งเราวางซอยไว้หมดแล้ว ล็อกหัวท้ายหัวกลางท้ายไว้หมดเลยนะครับ ตอนนี้กำลังจะตกลงกันว่าจะเอาความสูงประมาณเท่าไหร่ คันแรกก็จะสูงน้อยยกสูงน้อยหน่อยเพราะว่า พื้นที่จะลาดเอียงไปด้านท้ายนะครับเพราะฉะนั้น โซนแถวแรกเนี่ยก็จะเซตค่าระดับที่ ไม่ไม่สูงมากเพื่อเผื่อ ท้ายแปลงเนี่ยครับอาจจะต้องใช้ปริมาณดินเยอะเดี๋ยว มันจะ หน้าดินมันจะไม่พอนะครับหน้าดินจะไม่พอ ตอนนี้ยิงแถวแรกแล้วก็ก็จะไล่ดูความต่างระดับ ท้ายท้ายแปลงว่าเท่าไหร่ นะครับ
เฮ้ยลุกลงไง ลุกลงไง
สภาพพื้นที่พรุ่งนี้ <coughs> พรุ่งนี้ก็จะ เ เริ่มยกนะครับเริ่มยกคัน ปัญหาอุปสรรคก็คือฝนนะครับสภาพฝน ฝนตก นะครับฝนตก ทำงานได้ไม่ได้ไม่ได้ตลอดนะครับเครื่องจักรทำงานได้ ไม่ได้ตลอดนะครับซึ่งดินตอนนี้เราลงรถแทรกเตอร์ฟาร์ม รถไถได้ <coughs> ทำการเตรียมดินไว้หมดแล้วก็เหลือ เก็บในส่วนของ รากต้นยางอีกทีหนึ่งอาจจะต้องใช้ตัวคราดตีนะครับเดี๋ยวดูอยู่ อาจจะใช้ตัวคราดตีเพื่อลด ระยะเวลาลงมานะครับ ตอนนี้ช่างจิมุระก็กำลัง คุยกับทีมงานอยู่ว่าจะเอาระดับเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวพอพรุ่งนี้เรายกคันแรกออกมาเนี่ยมันจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วว่า ลักษณะคันเราเป็นยังไงนะครับ อืม ตกลงกันได้ยัง ลงตัวไหม
ประมาณ
<laughs>
ประมาณสี่เส้นอะไรวะ
ครับ โอเค เช็คดูจากถนนคอนกรีตสิมันต่างระดับกันเท่าไหร่ ตรงนี้เราต้องออกแบบระบบระบายน้ำ ขนานไปกับ ถนนคอนกรีตด้วย ทำเป็นรางระบายน้ำ
สี่สิบเซนนะครับ สี่สิบเซน สี่สิบเซนต่างกัน
แต่ละสี่สิบเซน
ไม่ อันนี้แปดสิบอ่ะ
เออแปดสิบเท่าไหร่
แปดสิบสี่สิบเซน
อ่า
ต่างกัน
สี่สิบ
ไหม
มันแปดสิบแปด
สี่สิบแปด
สี่สิบแปดเซน
เออสี่สิบแปดเซนเออสี่สิบ
สี่สิบแปดเซนแปดเซน
ถนนสูงกว่าคันอยู่สี่สิบแปดเซนโอเค โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนที่เรายกคันเดี๋ยวจะ พาพวกเราไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับสวัสดีครับ